เออ
วันนี้ไปนั่งสมาธิแล้วอันก็บ่เป็นตานั่งกลับมาห่วงไก่หลานกลับมาผมไปเห็นไก่ตายเบิด ยายทุ่มแล้วไปนั่งสมาธิ
อ๋ออัน หวัดดีไม่เฮี้ยงหวัดดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อไหว
เอออันเป็นจังไดก็คือว่ายายทุมมาหาติ
ยายทุ่มมาหาแล้วคิดฮอดแล้วว่า
โอ้ ปีกายนี่เราก็บ่มาแม่นบ่แม่นบ่
บ่ได้มาโดนแล้ว
อืม
พอเลี้ยงไก่ให้หลานนี่ละ
โอ้ค่าเลี้ยงไก่ให้ถุงเงิน
เลี้ยงไก่ถ้าเลี้ยงไก่ของเงิน
โอ้อืม
เลี้ยงไก่ตัวเงินแล้ววันนี้เลี้ยงก็ไปนั่งสมาธิแต่เราไปนั่งสมาธิบ่ได้ดอกเราไปนั่งสมาธิแล้วว่า
อืม
ไปจำศีลนี่ละ
เออ
พอไปจำศีลนี่ละ ไปแล้วอันนั่งสมาธิก็บ่เป็นตะนั่งแล้วว่า
อืม
นั่งไปนั่งมาเพิ่นแล้วก็ห่วงไก่ถุงเงินก็กลับมาวัด
โอ้ คืออันเล่าอันเอาถุงเงินเอาไก่ไปให้เราเลี้ยง
ไก่เอาไปให้เลี้ยงดุนนั่นละ
อ๋อเออเรามัวแต่เลี้ยงแต่ไก่
บัดนี้อัน
อืม
มุดเลี้ยงไก่บัดนี้ก็บ่ได้ไปนั่งสมาธิ
เออ
บัดนี้ไปนั่งสมาธิแล้วอันก็บ่เป็นตะนั่งก็กลับมาห่วงไก่หลานกลับมาเพิ่นไปเห็นไก่ตายเบิด
โอ้
ไก่ของเงินตายเบิดบ่ยังพอโต
โอ้โห
ก็สิย้านหลานหายตัวบัดนี้
เออ
เจน้อว่าซั่นไก่เพิ่นว่า
อืม
มัน170ตัวเพิ่นว่าไก่นั่นนับได้มันตายเบิด170ตัวแล้วบ่า
อ่ะ โอ้
ไก่ถุงเงินน่ะ
เออ
โอ้ยไก่ถุงเงินตายเบิดแล้วว่าซั่นจะได้แล้วว่าซั่นไปบอกแม่มันก่อนแม่มัน
ตายกองกันเจียงเพ่งเลย
เออไก่ตายกันจริงเพ่งว่าซั่นนับไก่นั่นนับไก่หลานนั่นได้109อัน70ตัวว่าซั่นว่า
โอ้
นับไก่ถุงเงินน่ะ
เออไก่ที่ซุ่มตายอะนะ
มานับเออไก่ซุ่มตาย
เออ อืม
ไก่ซุ่มตายอันจะได้น้อว่าซั่นไปบอกแม่มันก่อนว่าซั่นให้แม่มันอ่อยเอาว่าซั่น
เออ
พอบอกมันก็เออตายก็ตายเพิ่นต่อยายเพิ่นน่ะที่จังได๋ผมก็บ่ได้ไปหายายจักเทื่อเพิ่นน่ะโทษอันยายก็บ่ได้ดอกผมบ่ไปจักเทื่อว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
เออ อืม
ยายก็เออยันดายันดายายตายจังได๋ผมบ่ไปหายายจักเทื่อผมห่วงแต่พ่อกับแม่เพิ่นผมบ่ได้ไปหายายโดนแล้วเพิ่นว่าตายเฮ็ดจังได๋เพิ่นว่าตายก็ตายเพิ่นตัวเพิ่นว่า
อืม อืม เออ
เออมันอารมณ์ดีว่าไก่ตายก็บ่หายบ่สูญ
เออ
ตายก็ตายเพิ่นตัวเพิ่นว่าซั่น
อืม
ยายก็ดีใจเนาะว่าหลานวางซั่นโอ้ยยายก็ว่าเลี้ยงให้ดีอันตัวเงินว่าซั่นเลี้ยงให้ดีแล้วจังได๋จะมาตายยายไปนอนสมาธิกลับมาว่าตายของเต็งเพ่งอยู่ว่าซั่นยายว่า
เออ โอ้ อืม
มันก็นับไก่จักโตพุ่นน่ะมันต้องตายเบิดแท้พุ่นน่ะยายมันก็นับ นับแล้ว มัน170ตัวซั่น
ปาดตัว
แล้วว่า
มันบ่กล่องเต็มเองบ่ตั้ง170ตัว
ก็เลย แล้วก็ว่ากองจานผ่านนี่แหละเนาะตายเพิ่น มันตายนำอันนี้ ตัวสิประเด็นแล้วก็ย่างหาเก็บเนาะ
เออ
มากองกันเจ๊กเพกอยู่แล้วว่ะ
อืม
นั่นน่ะต้นไม้ต้นไหลมันก็ตกลงมาแล้วว่ะมันถือข้างต้นไม้แล้วว่ะ
เออ
แม่ก็ย่างหา หาจนเบิดแล้วลูกจักสิเบิดบ่เบิดแล้วว่ะ
อืม
ก็มากองไว้ก็มานับแล้วว่ะ แล้วก็มานับ
เออ
ก็ได้ได้ละแม่นับไก่เพิ่นจักโตแล้วก็เลยว่า มันไก่เพิ่นมัน90ตัวมันเหลือจะได้170ตัวว่าซั่นว่า
เออ
บ่แม่นมันนับบันทำแม่หาบ่ทันเบิดบ่ปานนี้ก็เลยว่ามัน90ตัวเด้อเพิ่นว่าไก่เพิ่นว่าซั่นว่า
เออ
มันคือมาตาย170ตัวว่าซั่นว่า เพิ่นก็ว่าไก่เพิ่น90ตัว
เออ
ยายเพิ่นว่าบ่ยายหาบ่แล้วมันได้170ตัวเพิ่นว่า
โอ้หามานับเบิ่งหมดทุกตัวเลยอะนะ
เออ
ได้170ตัว
เออ
ตายกองกันอยู่
มันว่า เออ มันว่าไก่ผม90ตัวเลยยายเพิ่นว่า มันสิมา170ตัวได้จังไดเพิ่นว่า
เออ
ยายหาเพิ่นแล้วเพิ่นว่า ยายมานับเบิ่งเลย170ตัวว่าซั่น
โอ้
มันมีแค่นั้นว่าซั่นว่าแล้วว่า
เออ
แล้วก็บอกแบบนี้ล่ะ
เออ
อันก็บ่หายบ่หยังก็ว่าผมบ่ได้ไปหายายมันความผิดยายดอกแล้วว่าซั่น
เออ อืมบ่ไปเบิ่งนำยายตั้งแต่เอาไก่ไปให้ยายเลี้ยงก็ได้
เออ
บ่ยอมเบิ่งนำยายเลย
เอาไก่ไปให้ยายเลี้ยง
เออ
บ่เมื่อหายายโดดลีนล่ะ
อืมแม่นอยู่ช่วงนั้น
ห่วงแต่พ่อกับแม่
เออช่วงก็บ่ไปอีหลี จนปู่ดำได้
บ่ไปหายายจักเทื่อ
เออจนปู่ดำยายทุ่มยายใบ
จนปู่ดำกับยายมาหากับยายใบมาหา
จนได้นำมาหาเอา
บ่ห่วงอีหลี
อืมแต่ก่อนนี่
ห่วงแต่พ่อกับแม่ใจเฮียง
แต่ก่อนนี่ไปดีดีเนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้แล้วบ่ค่อยไปเลย
ไปจนได้ว่าบ่ได้ห่วงแม่เดี๋ยวนี้บ่ไป
เออ
บ่ได้ยินข่าวเป็นเดือนไปแล้ว2 เดือนไปแล้ว
2 เดือนกว่านั่นแหล้วบ่ได้ยินข่าวเว้าเรื่องปู่ดำเลย ปู่ดำก็บ่มา
บ่แล้วบ่จังกินฮอดจังมาเมื่อคืนนี้
อืม
มาดึกได้พ่อใหญ่ใบเพิ่นก็รับบ่ได้เด้
เออ
ก็โทรหาเจ้าโทรหาเจ้าก็บ่รับสายเขาก็ว่าโทรหานอนหลับแล้วปิดฮอดเครื่อง
โอ้ ปิดเครื่องนอนแล้ว เดี๋ยวนี้2-3 ทุ่มก็จะปิดเครื่องนอนแล้ว
จะลูกชายกวนว่า
เออเนี่ยโทรไปกวนนี่สิมันแฮงรับยากอยู่
เขากวน
คันผู้ใดมีคนโทรมากวนเลยแฮงรับยากอยู่บัดนี้แฮงซั่วสิรับได้ก็ตี 1ตี 2อีกยามเช้ามาก็เพลียอีกซั่นเด้เออก็เลยว่าโอ้นอนเอาสุขภาพร่างกายเฮาดีกว่าว่าซั่นดอก เพิ่นว่าเพิ่นไปนั่งสมาธิอยู่ในป่าว่าติยายทุ่ม
ไปที่ไปนอน เพิ่นไปนั่งสมาธินวัด
โอ้ในวัด
ไปน้ำป่าได้ไปนั่งวัดได้บุเราไปนะ
อืมเออ
เนี่ยไปนั่งสมาธิแล้วว่านั่งบ่ได้แล้วว่า นั่งแล้วกลับมาห่วงไก่ถุงเงินว่าซั่นแล้วว่า
อืม เออ อืม
มาฮอดเห็นแต่ไก่ตายแม่ลูกว่าซั่น
โอ
เงินก็สิว่าแม่แล้วว่าซั่นว่า
้ เออ
มาก็ว่าเห็นไก่ตายก็ย้านหลานหายก็ชวนกันมาหาหลาน
อืม
หลานก็บอกหลานฟังว่าไก่ตายบ่ได้ถุงเงินว่าซั่น
โอ้ที่ โอ้ที่มาส่งข่าวนี่มาส่งข่าวหลานติว่าไก่ตาย
สิมาส่งข่าวว่าอันไก่หลานชายตาย
โอ้
ก็เลยหลานชายก็บ่หายดอกล่ะก็เลยว่า
อืม
ผมบ่ได้ไปหายายอีหลีเพิ่นน่ะ
เออ
ตายก็ตายทนตัวเพิ่นว่า
โอ้แม่นนี่ดอก
จังได๋ได้มันตายเพิ่นจะตายเพิ่นน่ะ
เอาตะไคร้ไปหั่นฝากไว้ซื้อบ่ยอมไปเลี้ยงจักเที่ยถุงเงินก็ได้ อืม
เอาไปไว้แต่ให้ยายยาก
อืม มันเลี้ยง
มันบ่ได้ยายบ่ได้ผิดดอกผมนี่คนผิดว่าซั่น
เออมันเลี้ยงง่ายซะบ่เหิงเลี้
เพิ่นก็ยอมรับว่าเพิ่นผิด
ยงไก่ป่าเนาะ
เลี้ยงปล่อยให้กินธรรมชาติเนาะเอาหยังให้มันกิน
อืม เออบ่มีแนวมันกินมันก็ตายหั่นตั่ว
ก็บ่ห่วงไก่บ่ได้เอาปล่อยนำยายก็บ่ห่วงไก่ก็
อืม
อยู่แต่นำแม่
อันเนี้ย
บ่ไปอีหลี
อืม
บ่ได้ไปอีหลี
โอ้
ปูดำก็บ่ได้ไปหา
เออ
อยู่แต่กับปู่กวางไปหาแต่พ่อกับแม่
เออ เออ
เลยห่วงอีหลี นับได้ก็ได้170ตัว
เออ
ของจันทานอยู่แล้วว่าซั่น
เออ
แล้วก็ว่าบ่หายดอกบ่หายก็ดียายก็สำบายใจเพิ่นว่ายายเพิ่นว่า
เออ อืมเออ บ่ต้อง
บ่หายยายเพิ่นน่ะ
บ่ต้องอันนั้นดอกที่สำบายใจรถบ่หายดอกว่าติ
ยายว่าสำบายใจว่าซั่นว่ายายว่า
เออ เออ
เงินมาให้ยายก็ดีแล้วเพิ่นน่ะย้านแต่หายให้
อืม
ก็เลยว่าสิไปเฮียงไปเฮียงก็บอกว่า อัน เดี๋ยวสิบอกให้ดอกเพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นน่ะอิหยังยายเพิ่นน่ะ
เออ เออ
อยู่นำน่ะเป็นหยังยายเพิ่นน่ะ อันฟังให้ดีเด้อเงินอย่าหายให้ยายเด้อเพิ่นน่ะเป็นหยัง
อืม
ไก่สมเงินตายเบิดแล้วเพิ่นน่ะ
เออ
ตายก็ตายเท่านั้นตัวเพิ่นน่ะ ผมเป็นคนผิดไปให้ยายเลี้ยงผมบ่ได้ไปอีหลีเพิ่นน่ะ
อืม เออ
ก็ยอมรับว่าเพิ่นอัน แต่ว่าเพิ่นบ่ผิดอันเพิ่นบ่ผิดเอง
เออ เพิ่นเอามานับเบิดทุกตัวละติไก่
เวลาเพิ่นนับแต่ว่าเพิ่นโตเท่าเงินเพิ่นว่าเก่าไก่เพิ่น90ตัว
โอ้ถุงเงิน
แต่ว่ายายเพิ่นมานับได้อันได้170ตัว
ถุงเงินว่ามันมีแค่90ตัวนึงว่าติ
เออถุงเงินว่ามี90ตัวได้ละยายว่าซั่น
อืม เออ
มี90ตัวบัดนี้
อืม
ท่านยายเพิ่นหาเบิดแล้วเพิ่นว่า
อืม
หาเบิดแล้วมันมาได้ 170 ตัวได้เท่าเงินเพิ่นว่าบ่ได้พอ 90 เพิ่นว่า
มันได้หลายกว่า 90
เงินว่าบ่ยายมัน 90 ตัวผมเอาไปให้ว่าซั่นว่า
อ๋อ
เพิ่นว่าจังซั่น
โอ้
ยายก็ยายหาเบิดแล้วกับตาบ่าวหาเบิดแล้ว
โอ้
หาบ่ได้ก็หาเบิดแล้วว่าซั่น
เออ หามารวมๆกันหมดแล้ว มันได้หลายกว่า 90 ตัว
รวมกันเบิดแล้ว ได้อัน 170 ตัวเพิ่นว่า ยายเพิ่นว่า
เออ
บ่พอ 90 เพิ่นว่า ไก่ผม 90 ตัวได้ยายเพิ่นว่า
โอ้ เอา FC ครับผม ระหว่างยายกับหลานเนาะครับเนาะ ถุงเงินประมาณไก่เพิ่นมี 90 ตัว แต่ว่ายายทุมว่ามันมีหลายกว่าหัน ไปหามากองกันแล้ว นับไปแล้วปุ๊บได้ 170 ตัวว่าซั่นว่าครับ FC ครับผม อันนี้คือความฝัน
ยายทุมนับ
ของยายทุม
ยายทุมนับได้
นะครับเด้อ เพิ่นไปนั่งสมาธิ เพิ่นห่วงไก่หลาน นั่งสมาธิก็บ่ได้ ต้องกลับมาครับ FC ครับผม มาเบิ่งไก่ให้
มาเบิ่งไก่หลานตาย ไก่หลานมันตายซะ
ตายเบิดทุกตัวครับ
ย่านหลาย ย่านหลานชายหายก็เฒ่ากลับมาเบิ่งไก่ตายซ้ำ
เออ แฮงย่านหลายหา แฮงย่านหลาย หลานหาย โอ้ย
<coughs> ย่านหลานหาย
เออ กลับมาผัดตายอีหลีเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ครับผม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เพิ่นบอกจั่งซั่นล่ะ เพิ่นว่า
ทางช่องเป็นสื่อกลางครับ FC ครับผม เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทาง
ก็บ่ฮู้กันเนาะ เท่านั้นครับ มาเว้าให้ฟังก็เลยเว้าเป็นแนวทางฟังเนาะ
เอา ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณแม่เฮียงหลายครับผม สวัสดีครับ
จ้า ดีจ้า